มานะฮะเราจะมาว่าถึงเรื่องราวที่รออยู่ครับสายของน้องพัดหมอผีครับนะวันนี้น้องพัดนะจะมาพร้อมกับประสบการณ์ที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ครับเรื่องราวเกิดขึ้นที่บ้านในกรุงเทพครับผ่านมาสิบกว่าปีแปะตกปลาครับผมนี่เป็นคนชอบตกปลาคนหนึ่งนะนะมีประสบการณ์ที่ไปเจอไปเจอเวลาตอนไปตกปลาด้วยนะนะครับเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะได้แจมเรื่องนี้กันหรือเปล่านะครับแต่เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นไงครับเดี๋ยวเรามาฟังเรื่องนี้จากปากของน้องพัดดีกว่าครับสวัสดีครับน้องพัด
สวัสดีครับ
งั้นพัดครับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับเรื่องนี้แปะตกปลาที่ไปอยู่ร่วมในเหตุการณ์เนี่ยนะครับผ่านมาสิบกว่าปีแล้วนะฮะเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดมันเป็นไงครับพัดไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ครับ ก็คือไอ้เรื่องแปะตกปลาเนี่ยก็คือจริงๆแล้วเป็นคนรู้จักกันน่ะแหละฮะเป็นคนรู้จักกันมาก่อนนะย้อนไปเป็นสิบสิบปีแล้วเพราะว่า
อืม อืม อืม
ต้องเรียกว่าเป็น เป็นสิ่งที่เรา เห็นตั้งแต่เด็ก
อืม
เออคือที่บ้านผมเนี่ยมันจะมี รูปปั้น อ่าพี่เก่งนึกถึงรูปปั้นจีนที่เป็นรูปแปะคนหนึ่งใส่เสื้อ
อ่าอ่าอ่านึกออกนึกออกแล้วก็ถือบัตร
อ่าแล้วนั่งตกปลาไหม
เบ็ดชิงหลิวที่เราจะเห็นอ่า
อ่าถือเป็นชิงหลิวนั่นแหละแล้วก็มีหมวกหมวกงอบอยู่ข้างหลังอะเนาะ
อ่าอ่า อ๋อ
อ่า
อ่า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 นึกออกนึกออก
อ่า ทีนี้เสร็จเนี่ย ที่บ้านผมเนี่ยในห้องห้องทำพิธีของปู่ผมเนี่ยนะ
ครับ
มันจะมีไอ้ไอ้รูปปั้นแปะนี่แหละ
อืม
ซึ่ง เราเนี่ยไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วเห็นเราเกิดมาจนเราอายุสักประมาณสัก สิบขวบละเก้าขวบสิบขวบเนี่ย
อืม อืม
อ่าเราก็เพิ่งมาเห็น
ครับ
ทีนี้พอมาเห็นมันก็เกิดเหตุการณ์แปลกๆก็คือว่า
อือฮึ
อ่าเวลากลางคืนเนี่ยเวลาเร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 าตื่นมานะครับพี่เก่งเวลาไปเข้าห้องน้ำเนี่ย
อืม ครับ อืม
เรามักจะเห็นหลังไวๆว่าเป็นผู้ชาย
อือฮึ
รูปร่างที่คุ้นตามากรูปร่างเขาจะอวบๆนะแต่จะเดินลักษณะคือเหมือนกับ
อืม
คนคนจะแก่แก่ก็เดินบริเวณหลังจะค่อมๆหน่อย
ครับ
อ่าไม่มากแล้วก็ใส่เสื้อคล้ายๆเป็นเสื้อแบบเสื้อกุยเฮงพี่นึกออกไหม
อืมๆๆๆๆ
อ่าเสื้อคนจีนเนี่ยเสื้อกุยเฮง
ครับครับ
อ่าแล้วก็ใส่กางเกงเป็นกางเกงเหมือนกางเกงเลอ่ะชาวเลอ่ะ
อืม
อ่าเขาจะเดินค่อมๆเวลาเราไปห้องน้ำเราเดินลงมาจากชั้นชั้นชั้นบนของบ้านเนี่ย
อะฮะ
บันไดเนี่ย
ครับ
เขาจะชอบเห็นเขาว่าเดินหายเข้าไปในห้องปู่
อา
อ่าแต่เดินเนี่ยเดินบางทีมันมืดแต่เนาะเราก็ไม่รู้เขาเปิดประตูไม่เปิดประตูเราก็คิดว่าเป็นปู่อะเพราะปู่ผมเนี่ย จะเป็นคนที่ชอบใส่กางเกงกางเกงแพรหรือว่ากางเกงเหมือนกางเกงชาวเลที่มันใหญ่ๆหลวมๆ
ครับ อือฮึ
เออแกจะชอบเดินชอบชอบใส่อย่างนั้นแล้วก็คิดว่าคงจะเป็นปู่นะเพราะว่า แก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 คงลุกมาเข้าห้องน้ำอะไรเงี้ย
อือ ๆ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 
เออทีนี้เสร็จอะแล้วเราเห็นบ่อยมากเห็นบ่อยมากจนอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยวันนั้นเนี่ยมันก็น่าจะประมาณสักตีหนึ่งตีสองอะนะ
ครับ อือฮึ
เราก็ลงมาเข้าห้องน้ำเป็นเป็นเป็นเวลาประจำของเราเลย
ครับ
เดินลงมาเดินลงมาเสร็จปุ๊บแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะคนคนนี้เดินกำลังจะเข้าไปห้องปู่
อืม
เออเราก็ตะโกนเรียกปู่ปู่ทำอะไรลงมาเข้าห้องน้ำเหรอทำไมทำไมมาเข้าเวลานี้บ่อยจัง
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ปรากฏว่าคนคนนั้นอ่ะก็หยุดชะงัก
อือฮึ อืม
หยุดชะงักอยู่ที่หน้าประตูห้องปู่
ครับ
เราก็หรือว่าแกจะหันมาคุยหรืออะไรวะเนี่ย
อืม
เราก็เราก็เลยมองยืนมองแล้วก็เลยเดินเดินลงบันไดว่าจะไปหาแกว่าแกเป็นอะไรยังไงทำไมแกชะงักแล้วแกไม่พูด
อือฮึ
พอเราเดินลงมาถึงกระพักบันไดนะก็มองไป
ครับ
เอ๊ะแต่มันไม่ใช่รูปร่างปู่แล้วนะ
หือ
จริงจริงๆปู่ผมเป็นคนสูงแต่ท้วม
อา
แต่อันเนี้ยจะเป็นลักษณะท้วมแต่เตี้ย
เออ
อ่าแล้วใส่เสื้อกุยเฮง
ครับ
เราก็ว่าปู่เราไม่เคยใส่เสื้อกุยเฮงอ่ะ
อืมอืม
อ่าถ้าส่วนมากกลางคืนบางทีถอดเสื้อนอนปู่ผมเป็นคนแบบคนโบราณนะ
เอ
เลยถอดเสื้อนอนแต่ใส่กางเกงกางเกงแพรเนาะ
อ ๆ ๆ อืม
ไม่ใช่ปู่ไม่เคยใส่เสื้อแบบนี้นะ
อือฮึ
เออผมก็เลยมอง
ครับ
พอเราจะเดินเข้าไปใกล้ๆอ่ะพี่เก่ง
อือฮึ
แกเดินทะลุประตูหายเข้าไปเลย
อุ๊ย
ต่อหน้าต่อตาเลยแบบวูบหายเข้าไปเลยเงี้ย
ครับ
ผมก็ตกใจดิตกใจผมก็ผมก็เรียกปู่ลั่นเลย
อืม
เออเรียกปู่ลั่นเลยแกก็ออกมาเป็นอะไรเป็นอะไรก็บอกว่าเนี่ยเห็น
อืม ๆ
เป็นคนรูปร่างขนาดเนี้ยใส่เสื้อใส่กางเกงแบบเนี้ย
อือฮึ
เดินหายเข้าไปในห้อง
อืม
เฮ้ยปกติของบ้านผมว่าปู่ผมเป็นหมอไสยศาสตร์เนาะ
เออ
มันก็เป็นเรื่องปกติแกก็บอกเออเออช่างมันเถอะมึงก็ไปเนี่ยเข้าห้องน้ำแล้วก็ไปนอน
ครับ
ไม่ต้องมาสนใจหรอกอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ได้
อือฮึ
ไม่ได้อะไร
อืม
อ่ะวันแรกพอเสร็จต่อมาเนี่ยก็คือว่าที่บ้านผมเนี่ยเวลาช่วงปีใหม่หรือสงกรานต์หรือเทศกาลเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่บ้านผมเนี่ยจะชอบไปต่างจังหวัดกันบ่อยมาก
อือฮึ
อาจจะไปทางเหนือบ่อยมาก
อืม
นะครับวันนั้นเนี่ยรถเนี่ยออกจากบ้านได้น่าจะถึงราวๆประมาณสระบุรี
ครับ
นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะช่วงสระบุรีหรือช่วงวังน้อยเนี่ยผมผมจำไม่ผิดเนี่ยนะ
อือฮึ อืม อืม
ก็มีลูกศิษย์ปู่โทรมานะเราก็นั่งอยู่รถนั้นศิษย์ปู่ก็โทรมาว่าเออว่าอาจารย์เนี่ยมาหาอยู่หรือเปล่า
ครับ อือฮึ อืม อืม
อะไรเงี้ยโอ้ไม่อยู่นี่มันต่างจังหวัดกันมันจะไปเหนืออะไรเงี้ย
ครับ
เออเอ้าไม่เอาแล้วทำไมไปแล้วทิ้งใครไว้เฝ้าบ้านเนี่ย
อืม
เออปู่ผมไม่มีนะที่บ้านไม่มีคนเฝ้านะ
อืม
ก็ไม่มีได้ไม่มีได้ยังไงเนี่ยก็เนี่ยผมมา
อืม
ที่บ้านนั่นเนี่ยคือบ้านผมอะอ่านอกข้างหลังบ้านเนี่ยปู่ก็จะทำเป็นเพิงออกมาแล้วแกก็จะไว้รับแขกนั่งคุยลมเย็นๆอะไรเงี้ยนะก็มีโต๊ะหินโต๊ะหินอ่อนนะ
อา ๆ ๆ ครับ
บอกว่าเนี่ยมาเจอ เฮียเขาเรียกเฮียเขาเรียกเฮียผมจำได้เลยเขาบอก
อืมๆ อืม
มาเจอเฮียเขานั่งอยู่เนี่ยเป็นคนจีนก็นั่งคุยกันเนี่ย
อืม นั่งคุยกันด้วยเหรอ?
เออเนี่ย นั่งคุยกันก็นั่งคุยกันเนี่ย
เออ
เออนั่งคุยกันเนี่ยแล้วก็เนี่ย เขาก็ยังบอกให้ผมโทรหาอาจารย์เลยเนี่ย
อืม
อ่า แล้วปู่บอกไม่มีไม่มีใครนะ
ครับ
รูปร่างลักษณะยังไงก็บอกนะท้วมท้วม
อา อะฮะ
เตี้ยหน่อยนะแต่จะนั่งมันนั่งคอค่อมๆหน่อย
อืม อืม
อ่าใส่เสื้อกุยเฮงใส่กางเกงเหมือนกางเกงแพรเป็นกางเกงชาวเล
อา ครับ
ผมบอกไม่มีหรอกไม่มีหรอกลองเดินไปดูซิอ่าพอเดินไปก็ไม่มีแล้ว
อะฮะ
ไม่มี
ครับ
อ้าว พอเสร็จ กลับมาจาก กลับมาจากต่างจังหวัด
อือฮึ
ก็ที่บ้านผมมันจะมีหลานและหลานตัวยังเล็กๆอ่ะเพิ่งออกใหม่ๆเงี้ยทีนี้
อืม
แถวบ้านผมว่าเขาจะมีเขาจะมีแคดดี้ที่ทำงานสนามกอล์ฟใกล้ๆเขาก็ชอบเอาหลานอ่ะไปเลี้ยงไปเล่นเพราะเขาไม่มีลูก
ครับ อาๆ อา อา
ทีนี้เสร็จเขาก็เอาหลานเราไปเล่น
อือฮึ
ตั้งแต่เย็นเลยนะเอาไปเล่นไปเข็นเล่นอะไรเสร็จแล้วก็เข้าไปในห้องไปนั่งไปนอนดูทีวีไปเล่นกันมันอ่ะ
อืม อืม ๆ
อ่าอันนี้เสร็จเขาทะเลาะกับแฟน
ครับ
ทะเลาะกับแฟนก็คือเหมือนเหมือนเขาเป็นแคดดี้ก็จะมีกิ๊กกักเนี่ยอะไรเงี้ยนะทีนี้
อืม ๆ
ทะเลาะกับแฟนพอทะเลาะกับแฟนปรากฏว่า แฟนเนี่ยมาดักทำร้าย
อ้าว
อ่าจะมาดักทำร้ายทีนี้ไอ้แคดดี้เนี่ยก็อุ้มหลานผมอะ
อะฮะ
มาส่งที่บ้าน
ครับ
พอส่งที่บ้านเสร็จเขาก็เดินกลับ
อืม
พอเดินกลับพ้นจาก ข้างซอกข้างๆบ้านเป็นบ้านผมจะมีซอยข้างๆนะ
อือฮึ
เดินพ้นซอยมาก็คือ
อืม
แฟนเขาอะ จอดมอไซค์อยู่แล้วถือมีดเล่มหนึ่งอะ
ครับ โอ้
เป็นมีดเป็นมีดแบบเป็นมีดเหมือนมีดสปาร์ต้าอย่างเงี้ย
อา ๆ ๆ ๆ
อ่าถือแล้วก็วิ่งวิ่งเข้ามาเพื่อจะมาฟันเขา
ครับ
อ่าผู้หญิงก็ หันไปเห็นก็ตกใจพังงะร้องวีดร้องวายอ่ะ
อืม อืม
คือในบ้านนะได้ยินกันหมดก็ออกมาดูนะแต่ว่า
อือฮึ
ก่อนที่ออกมาดูอ่ะปรากฏว่าไอ้คนนั้นน่ะ ลักษณะคือเขาเอามีดฟัน พี่เก่งฟัน
ฟันอะไร?
ฟันเขาฟันเขาฟันเขาบอกว่าเขาฟันผู้หญิง
ฮือ
ฟันพี่คนนี้แหละ
เออ
ฟันปุ๊บฟันเสร็จแล้วเนี่ย ผู้หญิงคนนั้นล้มลงเขาก็ ลงไปครอบแล้วเขาก็เอามีดฟันซ้ำ
โอ๊ย
อ่าฟันฟันฟันเสร็จ อยู่ๆเขาก็พังงะพี่
เออ
พังงะแล้วเขาก็เหมือนหงายท้องอ่ะ
ครับ
แล้วเขาก็ยืนขึ้นเสร็จเขาทิ้งมีดได้เขาขึ้นคร่อมมอไซค์แล้วบิดไปเลย
อะฮะ
อ่าบิดไปเลยพวกในบ้านนะปู่ผมอะไรพวกผมก็วิ่งออกมาดูว่าว่าว่าผู้หญิงมันร้องวีดวายเนาะ
เออ
พอออกมาเห็น
อือฮึ
ปรากฏว่าพี่คนที่อุ้มหลานออกไปอ่ะ
อืม
ยังยืนอยู่ในในในสภาพที่ยังตะลึงอยู่
ครับ
ยืนตะลึง
อืม
ยืนตะลึงเสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปเขย่าเขาเรียกเขาเสร็จเขาก็ พูดว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้เขารู้จักเป็นเป็นกิ๊กอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็เหมือนกับมาหึงหวงกันก็เลยแบบเหมือนจะมาทำร้ายเราก็เลยพาไปแจ้งความอ่ะ
อืม อือฮึ
พอไปแจ้งความก็ตำรวจก็จับได้ไวเพราะว่าเขาเขาเขารู้จักกันเนาะ
ครับ
ก็จับได้ไวพอจับได้ไวเขาก็ถามว่า อ่า มาทำอะไรอะไรเงี้ยเขาก็สารภาพว่าเขามาเพื่อจะทำร้ายผู้หญิง
อืม
แต่เขาอะ ตกใจเขาก็เลยหนี
ตก เออ
ผมก็ถามตกใจอะไรเขาบอกว่าเขาอะเงื้อมีดฟัน
เออเนี่ย อะฮะ
มันโพเพแล้วนะครับ
ครับ
เงื้อมีดฟัน ฟันว่าเห็นว่าเป็นพี่คนนี้แน่นอนกำลังเดินมาเนี่ยก็เลยฟัน
อืม อืมอืม
พอฟันเนี่ยเขาบอกว่าฟันเข้าช่วงบริเวณข้างหลัง
ครับ
ฟันเหมือนฟันเฉียงสะพายแร่งอะ
เออ
ฟันบริเวณลำคอ
โอ๊ย
เขาบอกพอฟันไปปุ๊บเนี่ยคือเลือดมันกระฉูดออกมาเลย แล้วผู้หญิงล้มลงเขาก็เลยลงไปฟันซ้ำ
อา
อ่าฟันด้วยความเหมือนความโกรธแค้นนะครับ
ครับ
ฟันฟันฟันพอพอฟันกำลังฟันอยู่เนี่ยปรากฏว่าอยู่ๆอ่ะ
อือฮึ
พี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะ
อืม
เขาก็เอามือเหมือนตะกายจะสู้แต่เขาเอามือจับหัวเขาอะพี่เก่ง
ครับ
แล้วเขาก็บิดมาข้างหลังเลย
จริงเหรอ?
เขาบอกบิดมาข้างหลังเลยบิดแต่พอบิดมาไม่ใช่ไม่ได้กลายเป็นร่างพี่คนนั้นแล้ว
อ้าว แล้วเป็นใครอะ?
เป็นร่างผู้ชายสูงอายุอายุราวๆห้าหกสิบ
เออ เออ
ท้วมๆเตี้ยๆใส่เสื้อกุยเฮง
เฮ้ย
อ่า ไว้ผมเนี่ยคือผมเขาจะไว้ผมมัดเป็นเป็นเป็นมวยอยู่ข้างหลังเขาบอกเนี่ย
ออา
คือจับหัวตัวเองแล้วบิดหันหน้ากลับมาหาเขาอะ
เออ
แล้วก็ตะคอกแบบประมาณเป็นพูดคนพูดคนจีนพูดไม่ชัดว่า หรือทำอะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆ ๆ
เขาบอกว่าโอ้โหตกใจแบบ เขาก็ทิ้งมีดทิ้งอะไรขึ้นมอไซค์ ขับหนีเลยอ่ะ
ครับ
อ๋อ เนี่ยแล้วก็หรือว่าคนชอบมาใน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 ซอยบ้านผมตรงตรงหลังบ้านผมไปเนี่ยครับ
อืม ๆ
มันจะมีมันจะมีซอยเข้าไปแล้วในซอยนั้นน่ะ
อืม อืม
สมัยผมเด็กๆผมก็เคยเข้าไปแต่ว่าตอนหลังผมปู่ย่าห้ามผมเลยไม่เข้าไป
ครับ
ก็ มาเฉลยก็คือถามปู่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคืออะไร
อืม อืม อะฮะ
แกก็เลยบอกว่า จำแปะ ที่อยู่หลังบ้านเราได้ไหม
เออ
อ๋อจำได้จำได้เออไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นกันแล้วนะ
ครับ
สงสัยแกไปอยู่กับลูกกับหลานอะไรเงี้ย
อืม
คือหลังหลังบ้านผมจะเป็นสวนครับเป็นเป็นซอยเข้าไปแล้วจะเป็นสวนเป็นบ่อปลาอะไรเงี้ย
อือ ฮึ ๆ
นะครับก็คือว่า
อืม
ในนั้นอาจจะมีแปะคนนึงซึ่งตอนนั้นผมก็ยังเล็กมากแหละโอ้โหผมยังไม่เท่าไหร่ยังอายุไม่เยอะยังแค่แปดเก้าขวบไม่ถึงด้วย
อือฮึ ครับ
อ่า ก็คือจะมีแปะคนนึงแล้วในนั้นก็จะมีสวนมะม่วงที่พี่เก่งจะมีสวนมะม่วงแล้วก็จะมีแบบ
อา อืมๆ
ปลูกผักปลูกผลไม้เต็มเลย
อือฮึ
แกเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะเลยแต่ว่า
ครับ
ปัจจุบันผมไม่แน่ใจบ้านหลังบ้านหลังนี้ของแกอยู่ไหมนะเป็นบ้านไม้
อา
อ่าแล้วมีฐานะเป็นคนค่อนข้างมีฐานะแล้วทีนี้เนี่ย แต่แกจะมีนิสัยอย่างหนึ่งคือแกจะจะหวงพี่เก่ง
ครับ หวง
แกจะหวงของหวงผลหมากรากไม้หวงปลาในบ่อแกนี่แกจะหวงมาก
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยใครเข้าไปสมัยผมอะไปเด็กๆนะยังเคยไปเข้าไปเนี่ยแล้วแกจะเลี้ยงห่านนะ
อืมๆ
เป็นฝูงใหญ่ๆเลย
อืม
แล้วใครเข้าไปเนี่ยมันไล่จิก
ครับ
โอ้โหมันไล่จิกเขียวเลยล่ะห่านแกน่ะ
อะฮะ
และด้วยพอพอแล้วพอไอพอไอห่านเนี่ยพอมันใครเข้าไปใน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 สวนเนี่ยมันก็จะร้องอ่ะ
อืม
มันร้องเสร็จแกก็จะตะโกนออกมาใครมาขโมยของแกก็จะตะโกนมาอย่างเงี้ย
ครับ
ทีนี้เสร็จแต่เขาบอกว่าวันนั้นน่ะกิจวัตรประจำวันของแกคือด้วยแต่แกมีฐานะนะแต่กิจวัตรประจำวันคือใส่เสื้อเหมือนเสื้อกุยเฮงแล้วก็
อืม
กางเกงบางทีก็เป็นกางเกงเหมือนกางเกงสีหม้อห้อมกางเกงชาวเลหรือว่ากางเกงผ้าผ้าแพร
ครับ
แล้วก็ถือเบ็ดชิงหลิวคันหนึ่งอ่ะพี่เก่ง
อา ๆ
แล้วแกก็ชอบมาตกปลา
เออ
ประจำถือแบกเบ็ดเนี่ยมาตกประจำแล้วเขาบอกว่าวันวันนั้นน่ะคือแกถือแบกเบ็ดออกมาเนี่ยแล้วแกก็จะแกจะขี่จักรยานคันหนึ่ง
ครับ อืม
อ่าเข็นออกมาเงี้ยแล้วก็ขี่จักรยานเลียบถนนจากบ้านผมไป
ครับ อืม
เลียบเลียบไปจะไปบริเวณนาหรือคลองของชาวบ้าน
อืมๆ
ที่ที่ไม่ที่เป็นสาธารณะนะครับ
อือฮึ
แต่ก็จะไปตกปลา
ครับ
เป็นอย่างเงี้ยประจำเลย
อืม
แล้วปรากฏว่ามันมีรถอะครับขับมาเหมือนกับคงไม่ชินทางอะ
เออ
แกไปนั่งตกปลาอยู่แล้วเหมือนมันเสียหลักอะ
อะฮะ
ก็เลยชนแก
โอ
ชนแกปรากฏว่าแกคอหัก
้ โอ
แกคอหักแล้วแกตาย
้ เออ
อ่าพอคอหักตายเสร็จทีนี้เนี่ยมันแกก็ทีนี้คนน่ะก็รู้ว่าเหมือนแปะตาย
อืม
ก็ก็แล้วในสวนมีทั้งปลาทั้งห่านทั้งมะม่วงทั้งอะไรเงี้ยเยอะไปหมดเลยอ่ะก็ไปขโมยสิ
ครับ ครับ เออ
ไปขโมยของแก
เออ
อ่าทีนี้ไปขโมยไปขโมยก็เขาบอกว่าไปเก็บมะม่วง
ครับ
ไปเก็บมะม่วงเก็บเก็บกำลังปีนต้นมะม่วงเก็บเนี่ย
อืม
ก็หย่อนเท้าเพื่อจะลงละกำลังไต่ลงแล้วหย่อนเท้าจะลงพื้นเนี่ย
อืม ครับ
ปรากฏว่าห่าน
เออ
ห่านฝูงหนึ่งปรากฏว่ามันมันมันมาล้อมต้นมะม่วงอ่ะ
เออ
มันมาล้อมต้นมะม่วงแล้วมันก็ร้อง
อืม ๆ
ร้องเหมือนที่ปกติที่มันเคยร้องนั่นแหละเวลาคนเข้าเข้าบ้านมันร้องมันล้อมมันจะจิกอ่ะ
เออ ครับ
โอ้ไอ้นั่นก็เอาหักกิ่งไม้บ้างอะไรบ้างโยนลูกมะม่วงมะม่วงโยนไล่ห่านนะเนาะแม่มันจิกอ่ะ
อืม ๆๆอืมๆ อืม
ก็เราระวังที่สารวนกำลังกำลังจะไล่ไอ้ตัวห่านเนี่ย
ครับ
ก็ไอเขาจะมีมันก็ไถ่อะหรือย่ามอะครับที่ใส่มะม่วงอะ
อือฮึ อืมๆอืม
แขวนไว้ที่กิ่งก็เลย ล้วงมืออ้วมเอื้อมมือขึ้นไปหยิบเพื่อจะลงมาปาห่านแล้วก็จะปลดย่ามลงมาเพื่อจะลง
ครับ
อ่ะก็เอามือขึ้นไปหยิบไอ้ไอ้ไอ้ไถ่ไอ้ไอ้ไอ้ย่ามเนี้ย
เออ อา
กำลังปลดปรากฏว่าเป็นมือคนมาจับแขน
อืม เฮ้ย จริงเหรอ คือจะล้วงไปเอามะม่วง แต่กลายเป็นมือ
เป็นมือคนเนี่ยมาจับแขนแล้วดึงไว้
<chuckles> เออ ๆ ๆ
มันก็เงยหน้าขึ้นไปพอเงยหน้าขึ้นไปบอกว่าเป็นแปะ
ครับ อืม
แกนั่งอยู่แต่ลักษณะของของแกคือคอเนี่ยพับมาข้างหลัง
อ อื้อฮือ เห็นภาพ อือฮึ
อ่าพับมาข้างหลัง
ครับ
แล้วพูดว่า หรือมาขโมยของ ว่าทำไมอะไรประมาณนี้เหมือนเหมือนตำหนิอ่ะ
อา อา ๆ ๆ
อ่า ถ้าถ้าเกิดอยากกินมากเดี๋ยวก็จะเอาให้ตายเป็นฝังอยู่กับมะม่วงนี่แหละอะไรประมาณนี้เหมือนเหมือนตำหนิอะครับ
เออ
พูดในลักษณะที่เงยคอมาข้างหลังคอแกหัก
ๆ ครับ
อ่าโหไอ้นั่นก็ทิ้ง
อืม
ย่าม วิ่งไม่คิดชีวิตเลย
อืม
หรือว่าใครไปตกปลาในในบ่อแกเนี้ย
ครับ
หย่อนไปเนี่ย
อืม
มาตกกลางคืนเนี่ยบางทีนะกดตกกลางคืนกลัวคนเห็นกลัวคนแจ้งอะไรเงี้ย
อะฮะ อา
มาตกกลางคืนก็เนี่ยพอตกตกปลาเบ็ดกระตุกกระตุกพอดึงขึ้นมาเป็นแปะเป็น แปะมีเป็นหัวแปะ
เออ
โผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ
หูแล้วหลอกหลอกจนคนน่ะอยู่กันไม่ได้เขาก็เลยให้ปู่ผมอะมาปรึกษาปู่ผมแล้วปู่ผมเนี่ยแกก็เลยไปเอามา
อืม อืม อืม
ไปเอาแปะมาโดยการที่แกเอาหุ่นไอหุ่นแปะที่ตกปลาเนี่ย
เออ
ว่าแกชอบตกปลา
ครับ
ก็เป็นหุ่นแปะตกปลาเนี่ยไปเอาแกมาไว้
เออ
อ่าเพราะแกไม่มีญาติไม่มีแบบญาติ
ไม่มี
พี่น้องหรือว่าลูกหลานเนี่ยไม่มาดูแลเลยนะ
อืม
คือเหมือนแกเป็นคนห่วงสมบัติอะครับพี่แล้วแกก็เลยแบบมาอยู่กับใครไม่ได้อย่างเงี้ย
อืมๆ อืม
ปู่ก็เลยไปเอามาไปเอามาแล้วก็เลยมาไว้
อะฮะ
แกแล้วทุกหลังจากนั้นทุกๆปีนะแกจะต้องขึ้นของไหว้ให้กับเหมือนกับไหว้แกเหมือนไหว้คนจีนอะ
ครับ ครับ ๆ ๆนึกออก
เราจะต้องขึ้นให้แกประจำเลยนะ
เออ
และสิ่งที่ขาดไม่ได้คือกางเกงผ้าแพรกับเสื้อกุยเอง
เออ
อ่า นะก็จะเป็นเรื่องที่เจอกันและคนจะเจอกันบ่อยบางทีมาโบกรถให้ก็มีนะ
เหรอ โอ้
อ่าคนมาหาปู่ผมเนี้ย
อะฮะ
จะกลับแล้วมันต้องถอยรถเนี้ย
เออ
ยืนโบกรถ
ครับ
โบกรถให้เลยนะ
เออ
อ่า
โอ้โฮ
อย่างเงี้ยหรือว่าเด็กมาขี่มอไซค์บิดแป๊ดแป๊ดแป๊ดกลางคืนตรงนั้นมันเป็นถนนถนนเส้นตรงเนาะ
ครับ
อ่า แกก็จะเห็นเป็นแปะนะมันไล่
อื ม ๆ ๆ
อ่ามามามาไล่มามาตะโกนไล่แต่เป็นพูดเสียงคนพูดไม่ชัดอ่ะคนจีน
ครับ เออ อา นึกออก
เออมาลืมลืมมาทำอะไรนะรำคาญอะไรเงี้ยแบบ
เออ เออ
อย่างเงี้ยประจำเลย
ครับ
อ่าแต่จนปัจจุบันเนี้ยก็หุ่นเนี้ยก็คือเหมือนกับตอนปู่ผมเสียเนี่ยเหมือนอาผมจะเอาไปไว้วัดหรืออะไรไม่แน่ใจ หุ่นอาแปะเนี่ย
เออ อา ไม่
อ่านั่นแหละครับ
คือไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้ว เพราะว่าคือ
ไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้ว
คือผมจะถามเลยว่า เฮ้ย ตอนแรกคือ เออ แล้วแปะมาอยู่ที่บ้านได้ยังไง อะไรเงี้ย อ๋อ นี่เข้าใจแล้ว ก็คือเหมือนกับอารมณ์ประมาณว่า ปู่ก็จะเรียกว่าเชิญมาสิง ก็ไม่ ก็มันก็เป็นผีอะเนาะ นะครับ ก็เรียกว่า
ใช่ใช่
ถ้าเรา เราจะพูดกันตามภาษาแบบคนมีของ ก็คือสะกดวิญญาณมา แล้วก็มาอยู่ที่นี่เสีย
สะกดมาใช่
นะครับ เหมือนมาเป็นลักษณะ คือเป็นเลี้ยงผีไป โดยที่เหมือนกับด้วยความที่แปะไม่มีญาติ
ใช่
มันก็จะไม่มีคนเซ่นไหว้
อ่า
ไม่มีคนเลี้ยง ไม่มีคนทำบุญให้นะ
อ่า
อะ งั้นก็ฉันก็แลกกัน
ใช่
มาอยู่เฝ้าที่ให้ฉัน มาคอยอยู่ เหมือนอยู่กัน แล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกัน อย่างงี้นะ
ครับ
เออ แล้ว
ครับ
พออยู่อย่างเงี้ย อันนี้ขออนุญาตถามด้วยความแบบอยาก เรายังเหมือนที่เคยถามกับพัดหลาย ๆ ครั้ง ก็คือ
ครับ
แล้วเขาจะไม่ ไม่ได้ผุดไปเกิดเหรอ ถ้าอย่างงั้นน่ะ?
ก็อ่าถ้าโดยปกติอย่างอย่างที่ผมเคยศึกษานะครับ
เออ เออ
ถ้าอย่างบอกว่าอ่าถ้าเราไม่ได้สะกดด้วยเหมือนสะกดไว้อ่ะ
อา
พอถึงเวลาเขาจะไปเกิด
อืม
อ่าแต่ถ้าเกิดว่าสะกดไว้มันจะไม่ได้ไปเกิดจนกว่าจะมีใครไปปลดปล่อยแต่ซึ่งในลักษณะของปู่ผมเนี่ยแกจะไม่ค่อยสะกด
อา อืม
อ่าแกจะไม่ค่อยสะกดเพราะว่าเพราะว่าแกจะสอนอยู่ประจำว่า
อะฮะ
อ่าสอนผมเลยนะว่าเออมึงถ้ามึงไปเจออะไรพวกนี้มึงอย่าไปสะกดนะมึงไป
ครับ
ไปเจรจากับเขาไปชวนเขามาทำบุญทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เออ
อ่าแกเนี่ยอ่ามีบทเรียนคือเหมือนลักษณะว่าตอนที่แกป่วยหนักๆอะครับ
อืม อืม ๆ
แกจะหลอนนะแกจะหลอนว่าผีมาอะไรอย่างเงี้ยอ่าแกก็เลยจะสอนตลอดว่ามึงอย่าไปสะกดนะ
อะฮะ ครับ อืม
เพราะเวลาจิตเราอ่อนมันมันจะมาทำเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าก็เลยจะเป็นการไม่สะกด
ครับ
ประมาณนั้นอย่างอย่างของผมเคยมีเลี้ยงอะไรเงี้ย
อะฮะ
ก็ไม่ได้สะกดเวลามีนะเวลาจะไปเกิดเนี่ยเขามายืนยกมือไหว้เลยนะเราแบบกึ่งหลับกึ่งตื่นเงี้ยมายืนปลายเท้าเลยนะยกมือไหว้จะไปแล้วนะจะไปเกิดแล้วนะอะไรเงี้ยเขาจะบอก
อืม อือฮึ ๆ
อ่านั่นแหละครับ
เออๆ
ประมาณนั้น
ๆเออ ๆ อะ งั้นก็ไขข้อข้องใจนะครับ เพราะวเพราะว่าเราก็จะมีความรู้สึกว่า
ครับ
<tsk> เฮ้ย เราเอาเขาไว้แบบเนี้ย แล้วปู่เสียแล้วไงนะครับเขาก็จะไม่ได้ไปผุดไปเกิด
ครับ
เขาก็จะกลายเป็น อ่า เหมือนกับใช้คำว่าผีถูกสิงอยู่ในตุ๊กตานะ นะครับ
ครับ
เออ แต่สุดท้าย อ๋อ ไม่ได้สะกดก็
แต่มันจะมันน่ากลัวนะตุ๊กตาตัวเนี้ยปกติเราเคยเห็นตามแบบต้องบอกว่าเราเคยเห็นตามตามร้านที่เขาขายของอะไรเงี้ยพี่เก่งมันก็จะดูแบบไม่ได้น่ากลัวนะเป็นอาแปะเนาะแต่อันเนี้ยมันถ้าเรามองอ่ะเออยิ้มยิ้มแต่ถ้าเรามองอันนี้มันจะเหมือนคนจริงเลยผมบอกไม่ถูกอ่ะ
อาใช่ จิ้มยิ้ม อืม เออ
มันเหมือนมันมีชีวิตแต่เหมือนมันก็ตัวไม่ประมาณเก้านิ้วอ่ะไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่อ่ะเก้านิ้วอ่ะ
เออ ครับ ครับ
เหมือนพระพุทธรูปบูชางั้นแหละแต่จะนั่งหลังค่อมๆนะเออแล้วก็ถือเบ็ดชิงหลิวคันหนึ่งั
อืม อืม คร บๆ
ประมาณนั้นอ่ะ
เออ ๆ นึกออก เพราะว่าที่บ้านเคยมี
อ๋อครับ
ที่บ้านเคยมี ที่บ้านเคยมี แล้วก็ผมอะทำแตก จำได้ตอนเด็ก ๆ อะ เหมือนแบบอารมณ์เราเตะบอลใน
อ่าเนี่ยมีคนเขามาคอมเมนต์ว่าเป็นตุ๊กตาที่พี่โหน่งพี่เท่งเอาไปส่งเฮียป่ะครับอ่าลักษณะนั้นเลยนั่นแหละจะเป็นอาแปะงั้นเลย
อาๆ เออ นั่นแหละๆตุ๊กตา
นั่นแหละครับ อ่าประมาณ
ตุ๊กตาอาแปะแหละ เราจะเรียกตุ๊กตา ผมจะเรียกตุ๊กตาตก
อ่า
ตกเบ็ด สมัยก่อนอะนะ
ครับ
เออ
ครับ
นะ เบ็ดตกปลา ตุ๊กแบบ
อ่า
อาแปะตกปลา อา ก็เนี่ย เอาจริง ๆ อาแปะตกปลาถูกต้องเลยอะ อย่างที่ว่าจริง ๆ เลยครับ นะครับ ก็ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นอาแปะนะครับ ไปตกปลาแล้วเจอผี แต่สุดท้ายไม่ใช่เว้ย คนละแบบกัน ก็คือเป็นตุ๊กตาอาแปะตกปลาที่ อ่า เป็นอาแปะที่ชอบตกปลาจริง ๆ แหละคุณผู้ฟังนะครับ แล้วเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะครับ โดนรถมาชนนะครับ
ครับ
แล้วก็กลายเป็นวิญญาณที่ อ่า ก็ ก็หวงของอะเนาะนะครับปู่ของหมอพัดก็เลยแบบอารมณ์ประมาณ
ครับ
อา งั้นก็มาอยู่นี่แล้วกัน จะได้ไม่ต้องไปหลอกไปหลอนคนอื่นเขานะครับ
ครับ
แล้วก็ แล้วก็สุดท้ายก็เลยกลายเป็นว่า จนมากระทั่งว่าพัดอะได้มาเจอ ก็เลยมารู้เรื่องราวเหตุการณ์นะอ๋อ
ครับ
นะครับ นั่นคือเรื่อง
จริงๆมันจะมีพอเล่าเรื่องนี้มันจะมีอีกเรื่องนึงซึ่งซึ่งผมอ่ะ
อืม อะฮะ
พอเล่าแล้วนึกได้
เออ
เรียกว่าถ้าคนในละแวกที่อยู่ตรงนั้นนะนะเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวรอบหน้าผมมาเล่าให้ฟังว่าคนที่อยู่ละแวกตรงนั้นนะเจอกันชนิดที่แบบ
อา
กลัวกันไปเลยอ่ะจนปู่ผมต้องไปไปถอนออกอ่ะ
เหรอ?
ก็คือเป็นบ่อปลาอ่าเป็นบ่อปลาแล้วแล้วเจ้าของบ่อเนี่ยเป็นคนมาจากภาคอีสานตอนใต้แล้วเขาเขามีวิธีการ
อืม อืม
เฝ้าบ่อที่แปลกกว่าคนอื่น
เฮ้ย เหรอ เออ ๆ เดี๋ยวคราวหน้ามา
เอ่ออ่า
มาเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ซึ่งผมไม่มั่นใจว่าปัจจุบันเนี้ยนะเอ่อยังเหลือยังหลงเหลือของของในนั้นอยู่หรือเปล่า อ่าอ่า
อืม นะครับ งั้นจะไม่ถามเพื่อสปอยล์ว่าของในนั้นคืออะไร
<laughs>
เดี๋ยวไว้จะรอฟังในโอกาสหน้านะครับ
ครับ ได้ครับ ได้ครับ
ได้เลย ๆ อะ งั้นขอบคุณเกี่ยวกับเรื่องของแปะตกปลาก่อนแล้วกันนะครับพัด
ได้ครับพี่เก่ง ครับผมครับผม
นะครับ ขอบพระคุณมาก ขอบพระคุณมากนะ เดี๋ยวโอกาสหน้าวันไหนว่างๆ
ครับ
เจอกัน แล้วก็
ครับพี่เก่งขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเช่นกันครับ สวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
อือฮึ